ขอให้มานั่งข้างๆหรือปรากฏตัวต่อกล้องให้ทุกคนรู้ว่า ดวงวิญญาณของหลวงพ่อนั้นยังมีอยู่ จริงโอ้ยมึงก็ขยันเดินจังเลยเว้ย ชิบหาย แหมมวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย หน้าต่างมันปิดเองพี่ซีดานเธอเลยนะบอกให้ กูเตะเป็นแบ็คแฮมเลยนะหยอกหยอกหลวงพ่อ เฮ้ย ไว้สวัสดีวันนี้วันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา คือเดินเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยแต่ด้านหลังผมอะเหวนะครับ มันมีเสียงตรงหน้าต่างไงตรงไหน